ค่ะ เรามาลองดูวิธีการจัดไฟล์นะคะว่าจะมีวิธีการจัดไฟล์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ เราอาจจะได้ไฟล์ Word มาบ้างแล้วนะคะ จัดทำแผนที่1นะคะให้เรียบร้อยมากที่สุดนะคะ เพื่อจะได้เป็นต้นฉบับในการทำงานนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยนักศึกษาจะสังเกตด้านข้างนะคะ วิธีการทำก็คือไปที่ Home นะคะ เลือกเป็น Heading นะคะ จะ Heading เท่าไหร่ก็ได้นะคะ Heading ก็จะอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะไล่ลงมา จะทำให้เมื่อเรามีครบ 20 แผนหรือกี่แผนก็ตามเนี่ย การค้นหาไฟล์ของเราจะค้นหาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ บางคนนะคะก็ทำแผน 1 แผน 2 แผน 3 แยกไฟล์กันนะคะ เพราะว่าเบรกหน้าไม่เป็นนะคะ อาจารย์ก็เลยจะมาสอนว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นไฟล์เดียวยาวไปเรื่อยๆนะคะ โดยเลขหน้าไม่รันเนี่ยวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็คืออาจารย์ก็เลยเขียนไว้ว่าหน้าปกนะคะ เสร็จแล้วไปที่ insert ไล่ค่ะ มีการไล่หาก่อนนะคะ ก็คือ page layout นะคะ ไปที่ break นะคะ กดตัวนี้นะคะ 1 ครั้ง เสร็จแล้วก็กด break อีกรอบหนึ่งเป็น next page ค่ะนะคะ ก็จะทำสังเกตว่าแผนเนี่ยก็คือจะเลื่อนลงมาอัตโนมัติโดยเราไม่ได้ enter นะคะ มาดูเลขหน้า หน้านี้ยังเป็นหน้า 3 อยู่นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยกดอะไรต่อคะ กดที่ insert ค่ะ page number นะคะ format นะคะ ในที่นี้เราจะให้ start ที่หน้าแผน 1 นะคะ ตัวนี้เราก็โอเคไปนะคะ มาลองดูซิว่าเปลี่ยนไหม เห็นไหม ตรงนี้กลายเป็นหน้า 2 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราลองมาดูนี่คือหน้าปกนะคะ อาจารย์ไม่ชอบให้ enter นะคะ เพราะว่าการ enter มันจะทำให้เลื่อนได้นะคะอาจารย์ก็มาเขียนว่านี่คือสารบัญ ต่อมาอาจารย์ไม่อยากได้เป็นเลข 2 นะคะ อาจารย์ก็ดับเบิลคลิกนะคะ ตรง insert นะคะ page number อีกรอบหนึ่ง คืออยากจะให้เปลี่ยนเป็นตัวอะไรเอ่ย เปลี่ยนเป็นกอไก่ขอไข่นะคะ ก็กดไปนะคะ นะคะ หน้านี้ก็จะกลายเป็นขอไข่และสารบัญนะคะ หน้าถัดไปจะเป็นคอควายไม่เอ่ย เห็นไหมจะอยู่คงที่และนักศึกษาบอกอาจารย์คะขอไฟล์ค่ะ ลองทำเองนะคะ จะได้ทำเป็นนะ จะได้ทำได้นะคะ สังเกตด้วยว่าเลขมันไม่หนาเนอะแล้วก็ปรับแก้ซะนะคะ แผนนะ ถ้าเกิดต้องเย็บมุม ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าต้องทำสันข้างนะคะ สันข้าง เวลาการตั้งอะค่ะอาจารย์จะตั้งค่ากระดาษที่พอสำหรับในการที่เราจะแม็กได้นะคะ ก็คือ 1.5 นิ้ว ก็แคปหน้านี้ไป 1.5 นิ้ว ตอนนั้นนี้ก็ 1 นิ้วนะคะ ก็จะทำให้สามารถ เข้า สันข้างได้นะคะ แต่ว่าถ้า โรงเรียนเกิดให้ใส่เป็นแฟ้มนะคะ อาจจะไม่ต้องมีสันข้างนะคะ เราก็ตั้งซ้ายขวาให้เท่ากันนะคะ อยู่ที่ Page Layout ต่อมาลักษณะตัวนี้นะคะ เราดูแล้วเป็นไงเอ่ย มันไม่ค่อยสวยเลยนะคะ วิธีการก็คือเราก็มาดูรายละเอียดนะคะว่าจะทำยังไงให้ข้อมูลเนี่ยมันกระจายนะคะ เราก็ไปกดที่ตัว Home นะคะ แล้วก็ให้กระจายด้านข้าง กดที่ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะช่วยทำให้เกิดการกระจายได้นะคะ อันนี้มันไม่ยอมไปนะคะ น่าจะ จานพอดีมีตัวนี้แท็บอยู่ ก็เลยมองไม่เห็นนะคะ พยายามจัดให้สวยงามนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ถ้าปกติแล้วอะกดอย่างที่อาจารย์กดเมื่อกี้เนี่ยมันจะไปอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ได้อย่างเหมือนอาจารย์นะ ก็ใช้อัตโนมือไปนะคะในการคลิกให้มันได้ผลออกมานะคะ ดูที่รูปลักษณ์ของมัน เส้นทางก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีรายละเอียดพวกนี้นะ ถ้าจะทำ เส้นอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เหมือนกันหมดทั้งทุกแผนนะคะ โรงเรียนบางโรงเรียนอย่างโรงเรียนที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีระบุมาตรฐานมาว่า บอกรายละเอียดมาว่ามาตรฐานคืออะไร แล้วค่อยมาบอกตัวชี้วัดเนาะ บางโรงเรียนก็จะใช้แค่ตัวอักษร ซึ่งทำให้เราไม่รู้ว่า ตัวย่อยหรือข้อความอะค่ะมันคืออะไรนะคะ ก็ อันนี้ก็อาจารย์ก็รู้สึกว่านี่ดีนะคะ ต่อมาสาระสำคัญอย่างเงี้ยมันกระเด้งมาอยู่นิดนึงนะคะ อาจารย์จะใช้คำว่า insert แล้วก็ break เหมือนเดิม page layout นะคะ แล้วก็ break เหมือนเดิม นะคะก็ไม่ต้อง enter นะคะ ต่อมามาดูรายละเอียดซิการกระจายนะคะ กระจายตรงกันไหม เนี่ยเขาสั่งกระจายแล้วนะคะ ก็จะทำให้ด้านหลังนะคะตรงกันนะคะ ใช้ตัวอันที่4นะคะ เพราะว่าจะกระจายแบบไทย ถ้านี้ก็จะกระจายแบบค่อนข้างแข็งกว้างไปนิดอะไรอย่างนี้เป็นหน่อยนะคะ ก็ลองดูรายละเอียดนะ แล้วแต่ความชอบ นะคะ ต่อมาก็จะมีสาระสำคัญจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ ก็จะบอกไว้เลยว่ามีให้ครบทั้ง3ด้านนะคะ แล้วก็เลยใส่ตัวอักษรไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าโรงเรียนไหนไม่มีก็ตัดทิ้งไปนะคะ รายละเอียดเนอะ ถ้าเลขออโต้เนอะการวางให้มันตรงนะคะ เรื่องของระเบียบนะคะ ก็ลองดู กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ของที่นี่ทำเป็นตารางนะคะ ก็คือทำตารางเปล่ามาก่อนเนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็ค่อยมากดที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บอกเขาว่าลบเส้นทั้งหมดนะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ มีการใส่รูปสื่อมาตัวอย่างมานิดนึงด้วยนะคะ ก็จะทำให้ คนมาทำตามเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่สวยเนาะเราก็กด Shift Enter ก็ได้หรือเคาะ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  นะคะ เคาะเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเท่าไหร่แต่ถ้า Shift Enter อะค่ะก็คือทำให้เครื่องอะค่ะสั่งว่าให้ข้อความที่อยู่หลัง ตัวเนี้ยเลื่อนไปบรรทัดต่อไปอัตโนมัติ Shift Enter นะคะ ก็จะมีรายละเอียดพวกนี้อยู่นะคะอยากให้ลองไปฝึกดูนะคะ ทำแล้วหนังสือสวยๆเห็นไหมที่เขาจัดไฟล์ดีๆอะนะคะเราจะได้ทำได้ด้วยนะคะ การวัดและประเมินผลนะคะก็จะมีข้อมูลรายละเอียดอยู่นะคะเราก็มาดูเนอะว่าการวัดผลเขาก็ครบถ้วนตารางเห็นไหมเขาก็ใส่สีไปนิดนึงนะคะ เห็นยังก็ใส่แค่นี้นะคะก็แต่คำนวณด้วยนะว่าทำให้คนเขามองเห็นหรือเปล่านะคะอย่าไปใส่สีมากมาย บางครั้งตารางมันยาวเนอะ เห็นไหมมีหัวอัตโนมัติ หัวตารางอัตโนมัติเนอะจะได้ไม่ต้องมานั่งเดานะคะวิธีการก็คือทำแถบครอบ หัวตารางซะกดตรง table property นะคะแล้วก็ repeat ซะนะคะเมื่อมันยาวนะคะก็จะทำให้มีหัวอัตโนมัติในหน้าถัดไป นะคะก็ เป็น ทำให้งานนะคะมันดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ ก็จะดีกับตัวเรามากที่สุดนะคะ การบันทึกแผนนะคะ ถ้าปริ้นออกมาแล้วก็เขียนมือเอานะคะแต่ถ้ายังไม่ได้ปริ้นนะคะหรือว่ามีการแก้ไขนะคะก็อาจจะบันทึกโดยการเขียนลงไปในแผนก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ เนี่ยก็จะมีเขียนรายละเอียดบอก ตารางนะคะบางครั้งเนี่ยเขามีตารางแถบยาวได้นะคะก็วิธีการก็คือกดคลิกขวานะคะ Text นะคะ Direction ดูว่าเราจะเอาหัวไว้ที่ไหนนะคะแล้วก็เลือกเอานะคะก็จะได้ตามนี้ต่อมาบางครั้งเราต้องรวม merge ไฟล์นะคะกี่ช่องก็ทำแท็บ ทึบไว้นะคะแล้วก็ merge แค่นี้เองนะคะก็จะทำได้บางครั้ง ตารางมันไม่เท่ากันเนอะเราก็กดคลิก นะคะบางคนไปแบบกดนานมากกว่าจะได้นะคะเนี่ยทำให้เท่ากันแล้วโดยไม่ต้องมานั่งเก่งเองเครื่องจะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราจัดแผนได้ดีแล้วอะค่ะ เราก็คลิก Ctrl A นะคะ Copy นะคะกด Insert Break ตรงนี้ก็มีอะค่ะ1ครั้งนะคะแล้วเราก็วางลงมา เห็นไหมจะมีแผน1ครั้งที่2ขึ้นมา เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะเป็นแผนที่2แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะคะต่างๆนะก็จะทำให้เราค้นหาไฟล์ได้ง่ายมากขึ้นอาจารย์ขาแถบนี้บางครั้งหนูหาไม่เจอหนูกด Ctrl F อะค่ะ แล้วกดตรง Heading ก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ อย่างเงี้ยก็จะทำให้งานเราทำได้เร็วมากขึ้นนะคะของพวกนี้ เราต้องทำอะอย่างอาจารย์เคยสอนตอนฝึกสอนนะคะ อาจารย์สอนเคมีอะ3รายวิชาอาจารย์ก็ต้องคูณแผนเข้าไปอะ ก็ไม่มีใครตายด้วยการทำงานหนักนะคะฉะนั้นก็ แต่สิ่งเหล่านี้ จะตายเพราะว่าทำงานช้านั่นแหละนะคะ ก็เลยอยากให้พวกเราไปฝึกดูนะคะ รายละเอียดต่างๆ หน้าปกนะคะ อยากได้สวยๆ ก็อาจจะใช้พวก Canva หรือว่าพวก Photoshop หรือรูปภาพอะค่ะ เอามาวางแล้วก็ใส่ตัวอักษรลงไปเนาะ ก็จะทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้น สารบัญมีการทำสารบัญอัตโนมัตินะคะ ไปดูคลิปวิดีโอเอาเนอะ เพราะว่านี่อาจารย์ก็แนะนำ ไว้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไฟล์นี้อาจารย์จะโยนไว้ให้นะคะ ในการที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ลองทำตารางเองมากกว่านะคะ จะได้ฝึกปือฝีมือไว้นะคะ รายละเอียดเนอะก็ประมาณนี้ที่เหลืออาจารย์อยากให้เราลองค้นหาข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ความรู้อยู่รอบตัวนะคะ แล้วก็พยายามดูนะคะ สวัสดีค่ะ